ตลอดเลยเนาะ
มัน30สถานีอะ
ก็มานั่งรอรถ
สถานีต่อไป
ตู้เข้าแถวกว่าจะขึ้นได้เนาะ
หลักสี่ ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงได้ที่สถานีนี้
คน สะดวกสบายกันเยอะ อีกแค่ 5 บาทได้นั่งรถไฟฟ้าดีกว่า
Next station หลักสี่ Interchange with Red Line commuter train.
แต่ถ้าว่าตีตั๋วเป็นเดือนนี่มันอาจจะถูกกัน
ถูกถูกถูก แต่ลงหลักสี่ก็ไปต่อลงบางซื่อก็ได้
เราจะลงมาเราก็ นั่ง
ไม่ไม่ไม่พูดถึง มันต่อไปบางซื่อต้องลงหลักสี่
ทำไม มันสะดวกสบายเยอะ
ถ้าว่างเราก็ลองเปลี่ยนสายอื่นมั่งสีเขียวสายสีเขียวสายสีเหลืองเงี้ย
คนก็ค่อยๆบางลงบางลงไป
เดี๋ยวแถวแจ้งวัฒนะรถโล่ง
แล้วกว่าจะถึงนานอะไร นะ
นี่ถ่ายเกือบจะชั่วโมงแล้วนะ ครึ่งชั่วโมงกว่าแล้ว
แล้วเราจะดูว่ามันรู้ก็ประมาณกี่ชั่วโมง ประมาณ
เรามานั่งเนี่ย7:40เนี่ย2 โมงกว่าแล้วเนี่ย
หลักสี่
รถวิ่งมันต้องต่อทุกระยะ
ใช่
นะมันไม่ใช่นั่นเขาทำงาน
มันเป็นโปรแกรมที่เขาเซตไว้แล้วอะ
ผู้โดยสารโปรดทราบขณะเข้าออกขบวนรถโปรดระวังช่องว่างระหว่างพื้นชานชาลากับขบวนรถ
คนก็เริ่มลงเรื่อยๆก็ว่างเยอะ
ขอบคุณค่ะ Attention, please mind the gap between train and platform.
ถ้าฟรีตลอดไปเงี้ยเจ๊ง